บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปล่อยยืมชินวัฒน์ซบระยอง สวัสดีครับบาวกี้สารใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ปราสาทสายฟ้าปล่อยกองหลังวัย 23 ปีซบม้านิลมังกรด้วยสัญญายืมตัวจบฤดูกาลเพื่อโอกาสลงสนามที่มากขึ้น บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่โตโยต้าไทยลีกปล่อยชินวัฒน์วงชัยกองหลังอนาคตไกลไปอยู่กับระยอง FC เป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญายืมตัวจบฤดูกาล 2020 แนวรับวัย 23 ปีเพิ่งย้ายจาก PTT ระยองมาอยู่กับปราสาทสายฟ้าในฤดูกาลนี้ซึ่งจากการที่ยังไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวหลักได้ล่าสุดชินวัฒน์จึงถูกปล่อยไปอยู่กับระยอง FC เพื่อสั่งสมประสบการณ์และโอกาสลงสนามที่มากขึ้น สำหรับชินวัฒน์วงชัยเติบโตมาจากโรงเรียนอัสสัมชัญโดยมีส่วนสำคัญช่วยสถาบันคว้าแชมป์จตุรมิตรสามัคคีร่วมกับกรุงเทพคริสเตียนครั้งที่ 27 จากนั้นเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังอาชีพกับ PTT ระยองและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดบลูแมชชีนเปิดตัวมิดฟิลด์ซามูไรบลูผนึกแดนกลางช่วยล่าแชมป์ไทยลีก 2020 บีจีปทุมยูไนเต็ดยอดทีมแห่งศึกโตโยต้าไทยลีกเปิดตัวมิซุรุมารุโอกะกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นร่วมทัพอย่างเป็นทางการเพื่อล่าแชมป์ในฤดูกาล 2020 แข้งวัย 24 ปีได้รับการยืนยันเป็นดาวเตะใหม่ของเดอะบลูแมชชีนตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งก่อนหน้านี้ได้เดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแต่ต้องกักตัว 14 วันตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ของสบคก่อนล่าสุดจะร่วมเปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นลีโอสเตเดียมเรียบร้อย สำหรับมิซุรุมารุโอกะเป็นกองกลางสารพัดประโยชน์สามารถเล่นได้ในหลายตำแหน่งปีกซ้ายและขวามิดฟิลด์ตัวรุกและรับโดยเข้ามาอยู่กับอะคาเดมี่ของเซเรโซโอซาก้าตั้งแต่อายุ 15 ปีก่อนถูกเยลเก้นคอปดึงไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตั้งแต่อายุ 18 ปีในฤดูกาล 2013-2014 แต่ไม่ได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่มากนัก จากนั้นย้ายกลับมาค้าแข่งกับเซเรโซโอซาก้าในปี 2016 จากนั้นถูกปล่อยยืมให้กับวีวาเรนนางาซากิและเรโนฟายามากุชิใช้งานก่อนย้ายมาร่วมทัพบีจีปทุมยูไนเต็ดในที่สุด กุนซือช้างศึกโผล่เข้าชมเกมระหว่างกินเลนพยองดวลฉลามชลในศึกไทยรัฐบิ๊กไฟปรีซีซั่นหลังกักตัวครบ 14 วันเป็นที่เรียบร้อย อากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยเริ่มต้นกลับมาทำงานในประเทศไทยแล้วหลังล่าสุดโผล่เข้าชมเกมระหว่าง SCG เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับชลบุรี FC ในศึกไทยรัฐบิ๊กไฟปรีซีซั่นที่ SCG Stadium วันที่ 6 กันยายนกุนซือวัย 65 ปีเดินทางจากประเทศญี่ปุ่นถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาจากนั้นทำการกักตัว 14 วันตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ของรัฐบาลก่อนที่ล่าสุดจะพ้นช่วงดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยและโผล่ชมเกมที่ SCG Stadium ทันทีเพื่อดูฟอร์มการเล่นของทั้งกิเลนพยองและฉลามชลขณะที่ผลการแข่งขันในเกมนี้ปรากฏว่า SCG เมืองทองยูไนเต็ดเสมอกับชลบุรี FC ไป 2-2 โดยฉลามชลออกนำครึ่งแรกจากการยิงของฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์และดราเกนบอสโควิดส่วนกินเลนพยองได้จากลูกยิงของเดเลและวิลเลียนพอป สำหรับอากิระนิชิโนะมีแผนเรียกทีมชาติไทยมาเก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกันในช่วงเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน 2563 นี้แม้ว่าปีนี้โปรแกรมฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 จะถูกเลื่อนออกไปจากสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้น